สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ หก จาก สามสิบแปด นัดนะครับ อาทิตย์นี้เตะอยู่ สอง วันนะครับ คือวันวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ รบกวนกดกระดิ่งไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่า ของผมมันเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ มันเป็นคลิปต่อเนื่องแล้วกดกระดิ่งจะได้ไม่ไม่ไม่พลาด ไม่พลาด ลำดับคะแนนแล้วก็ผลการแข่งขัน ที่ต่อเนื่องกันนะครับผมอ่ะครับผมพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้สามทุ่มว่ากันไปเลยครับ แมนซี่โอ้ยก็คงชนะฟอเรสต์อีกแล้วเนาะ อันนี้ฟอเรสต์มาเยือนเนาะ <coughs> โอ้ขออภัยครับ ก็ต่อไปคู่ต่อไปคริสตัลพาเลซเจอฟูแลมสามทุ่มเหมือนกัน ลูตันทาวต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตัน คู่ดึกของมืออื่นนะครับคู่ดึกของมืออื่นกับหาทุ่มเคิงเบนฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนะครับ อ่า แล้วก็ข้ามมาที่วันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบสี่ ก็ ก็คือคือเตะหลังจาก เอ่อหาทุ่มไปก็ตีหนึ่งตีหนึ่งก็เป็นของของเบอร์ลี่นะครับของเบอร์ลี่ เตะตีสอง เตะตีสองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของ โทษโทษโทษเบอร์ลี่ต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อ่าแล้วก็ยามแลงสองทุ่มเชลซีต้อนรับการมาเยือนของสิงห์สำอางแอสตันวิลล่า คู่ต่อไปอาร์เซนอลแน่นี่จะเป็น matchday นะครับอาร์เซนอลต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผม ตามด้วยคู่เอกประจำใจของผมนะครับประจำใจของแอดมินนี่แหละครับผม ลิเวอร์พูลต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมเตะสองทุ่มวันอาทิตย์นะครับพลาดไม่ได้ แล้วก็คู่ต่อไป ไบรตันต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธเอาเถอะเบิงเดอร์คู่เนี่ยไบรตันแพ้บอร์นมัธเด้ให้บ่เชื่อผมมันแพ้ทางกันตัวมันสิแพ้ทางกัน บอลเอ้ไบรตันเนี่ยเตะดีดีเล่นดีดีเกมดีมากครับเกมรับต่อบอลกันตั้งแต่ ตั้งแต่ประตูนะครับ แล้วก็ฉาบฉวยขึ้นไปยิงประตูเอาซื่อๆนี่วะ บ่เชื่อก็ไปถามปีศาจแดงมังโหลด เจอมาแล้วแหม แล้วก็อีกหนึ่งคู่สี่ทุ่มครึ่งของวันอาทิตย์ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ต้อนรับการมาเยือนของ ซาลิกาดงนิวคาสเซิลโอ้โหนิวคาสเซิลเนี่ยกลางสัปดาห์ของ ยู ซี แอล ทำได้ดีเลยดีมากเลยครับเสมอ เอ ซี มิลานเฉยๆเลยครับเก็บหนึ่งแต้มไปได้นะครับผม อ่าครับผม นี่นี่คือโปรแกรมการแข่งขันสองวันนะครับ อ่ะมาดูตารางนะครับตารางนะครับ ก็ยังคือเก่าครับเซ็งเซ็งแอบเซ็งเซ็งจิตน่าจะจบฤดูกาลนี้เลยมั้งนี่แมนเชสเตอร์ซิตี้นำนำโด่งนะครับสิบห้าแต้มเตะหาสนะหาโอ้ตาย ไผสิไปนำท่านหมด ตามด้วยสเปอร์ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนะครับ สิบสาม แต้ม ติดติดมาก็หายใจรดต้นคอไบรตันนะครับผม แล้วก็ตามมาห่างๆเลยครับห่างๆน้อยหนึ่งนะเวสต์แฮมนะครับ สิบ แต้ม เอามาดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลอยู่ลำดับที่ สิบสอง และ สิบสาม หก แต้มอย่างเหนียวแน่นนะครับผมเก็บหกแต้มไว้อย่างเหนียวแน่นอ่ามาดูเชลซีหน่อยเชลซีอยู่ใส่ผมหาเชลซีบ่พอเอาอีหลีได้นะครับ เชลซีผมอยู่โอ้อยู่อันดับที่สิบสี่ติดติดกันนี่เองห้าแต้มครับห้าแต้มอ่าว่าไปนะครับหาจุดเปลี่ยนไม่เจอ ยังหาจุดเปลี่ยนไม่เจอนะครับเชลซี อ่ามาดูลำดับสุดท้ายนะครับสามลำดับสุดท้ายว่ากันไปคือเอเวอร์ตันยังได้หนึ่งแต้มครับผมเตะหาเสมอหนึ่งเนาะนอกนั้นก็แพ้เบอร์ลี่ก็หนึ่งแต้มนะครับเตะสี่เสมอหนึ่ง ก็อันดับบ๊วยๆก็คือลูตันทาวน์นะครับเตะสี่แพ้รวดขอให้ได้แต้มนะครับเด้อลูตันทาวน์แอบเชียร์อยู่นะครับ ทีมในใจผมตั้งแต่ยุคแปด แปด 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 เก้า เก้า ศูนย์นะครับเนี่ยผมเชียร์ลูตันทาวน์อ่าครับผม ขอบพระคุณมากครับถ้ายังไงก็เชียร์ด้วยความสนุกสนานนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ